นี่นะคะ
สามฟองสามมาแบบ
ไม้ที่เราซื้อมานะคะ เป็นบ้านไม้เก่าเนาะ ก็ไม่ธรรมดานะคะ เหล็กเนี่ย ซื้อไม้แถมเหล็ก <laughs> ซื้อไม้แถมเหล็กนะคะ นี่เลย คืออย่างเยอะอะ ก่อนที่จะเอาไปใช้งานต่อ จะต้องได้ถอนออกก่อนนะคะ เหล็กตะปูเยอะมากอะ คืออาจจะเป็นเพราะบ้านสมัยก่อนหรือเปล่า มันถึงได้ถี่ยิบอะ เนี่ยนะคะ ยิบเลย ยิบเลย คือก่อนที่จะเอาไปใช้ต่อ จะต้องได้งัดออกอะ ปอมเป็นบ้านสมัยเก่าอีกเหรอ เกี่ยวกันก็
ก่อนเขาใจมุงกระเบื้องเขาใจขอ
อันนี้เป็นหลังคากะ
หลังคาไม่หลังคา
ไม้หลังคานะคะ นี่ เป็นขอตะขออย่างเงี้ย คือสมัยก่อนเนี่ยคือ เขาใจตะขอจี้อีกอะ
ขออี
โอ้โห
เดินเขา
ซื้อไม้แถมเหล็กนะคะ
นี่เขาใจนอดหญิงปื๊ดปื๊ดปื๊ด
สมัยนี้เป็นน็อตเนาะ มันก็แบบไม่ต้องถี่ยิบขนาดนี้ แต่อันนี้ดูอะค่ะ ถี่ยิบ เนี่ย ถี่ยิบเลย โอ้ เยอะมากเลยปอแล้วเล็กนี่เนี่ยจะได้ต่อ
ขายกิโล
ทำอย่างได้ ฮะ
ขายกิโล
ช่างกิโลขายอย่างเดียวนะคะ ทำอะไรไม่ได้นะ <laughs> เยอะมากอะ อย่างเยอะอะ พ่อต้องได้เลาะออกนะ เนี่ยต้องได้เลาะออก ต้องได้ถอนตะปูออกนะคะ อย่างเยอะจริงๆนะคะ นี่ขั้นตอนการเตรียม การเตรียมไม้นะคะ แต่ไม้มันก็โอเคมันก็ปอเนาะ ไม้บะเกาเนาะ
ไม่โอเคอยู่
ไม้โอเคมากอะ ไม้เก่านะคะ บ้านไม้เก่าคือโอเคมากนะคะ แต่ว่า <laughs> นิดเดียวเราต้องใจเย็นๆนะคะ ของดีต้องใจเย็นๆ นี่เลย แต่ชุดเนี้ยคือที่เราเตรียมก็คือไม้ใหม่ แต่ไม้เก่าเนี่ย ต้องใจเย็นๆนะคะ เนี่ย เหล็กทั้งนั้นเลยอ่ะ ก็รอช่างกิโลขายนะคะ ซื้อไม้ ซื้อไม้แถมเหล็ก ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ นี่พ่อต้องงัดนะคะ งัดเหล็ก อันนี้เป็นตะขอที่เขามุงหลังคา ตะขอที่เขาใช้มุงหลังคา ไม้โอเคมากแหละ เพราะมันไม้เก่า แต่ทีเนี้ยต้องใจเย็นๆ ดู อันนี้ติดเลาะแล้วดู โอ้ เยอะ เยอะมากนะคะ ก็เลาะเหล็กออกนะคะ เตรียมไม้ที่จะใช้ทำโครงข้างบนต่อไปค่ะ รออัปเดตนะคะ บ้านสวนเนาะ ชีวิตตามติดชีวิตพ่อช่วงนี้นะคะ ทำบ้านค่ะ ทำบ้านสวนค่ะ บ้านไร่บุญมากนะคะ